มันเป็นแต่สร้าง
หอมหอมหอม หอมหอมหอม ย่า ย่า หอมดิหอมหอมอืม อืม
หน้าตีนนะ
อ๋อซอกก็เป็น
อืม เอาหอมใหม่หอมใหม่ นวดให้ย่าด้วยนวดให้ย่าด้วยจ้า
นึ่งปลาทับทิมเป็นเหตุสังเกตได้
อ่าห่อนวดนวดนวด
กินบักงูเงี้ยว
อ่ะนวดนวดนวดย่าดีๆนวดย่าดีนวดย่าดีอ่ะนวด อืม
อืม
อืมเก่งค่ะไม่เอาเบาๆค่ะเบาๆเบาๆเอาหอมสิหอมสิชุบชุบย่าก่อน อืม อืมเอาจินโชว์หน่อยจินโชว์หน่อยวิจิจินโชว์หน่อยลูกอ้าว จินโชว์หน่อยนะอืม
กินอะไรคะกิน
จำได้ทุกอย่างนะ
ทำได้หมดอืมอร่อยไหมคะ
กินอะไรคะกินอะไรคะ
อืมอืม
วิจิกินผักอะไรคะ
นี่ผักอะไรบอกพี่พรสิ ผักอะไร
หม่ำหม่ำผักอะไรคะอืมเก่งที่สุดเลย
อืม
อื
กินข้าวกับย่าโอ้ยรักย่าโอ้ยเอาหอมอีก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 
ม อื ม อ
อืื
ม
ม